ผมได้พัสดุจาก YouTube นะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นโล่รางวัลที่มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสน คนในช่อง YouTube นะครับ ถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆนะครับ ซึ่งเราก็เดาไม่ยากนะครับว่าถ้ามีผู้ติดตามในช่อง YouTube มากถึง หนึ่งแสน คน เราจะได้รับโล่รางวัลที่ทรงเกียรติแบบนี้ส่งมาให้ถึงบ้าน เดี๋ยวผมจะแกะให้ทุกคนดู แต่ก็ต้องขอบอกแบบนี้นะครับว่า รางวัลที่ได้ชิ้นนี้ไม่ใช่รางวัลของผม แต่เป็นรางวัลของทุกๆคน ที่ให้เกียรติติดตามช่องที่สอนคนปลูกผักหรือทำการเกษตร ซึ่งก็ไม่คาดคิดมาก่อนเลยครับว่าช่องเกษตรหรือว่าช่องสอนปลูกผักเนี่ยจะได้รับรางวัลที่ทรงเกียรติเหมือนกับคนอื่นเขาด้วย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากๆครับ และในวันอันพิเศษที่ดีๆแบบนี้นะครับ ก็ขออนุญาตถ่ายคลิปพร้อมกับลูกน้อยนะครับ ที่เพิ่งจะคลอดนะครับ เป็นสมาชิกใหม่ของผ่อดอยฟาร์ม ชื่อน้องมีเดียนะครับ ขอฝากน้องมีเดียไว้กับทุกๆท่านกับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับ และน้องมีเดียคนสวย เพิ่งจะอายุ ยี่สิบ วันเองนะครับ วันนี้ก็ขออยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ถ่ายรูปคู่กับรางวัลที่ YouTube ส่งให้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนนะครับ เห็นแต่ช่องอื่นๆที่เขาได้รับกัน ไหนดูซิอืมจะมีการ์ดใบเล็กนะครับ แล้วก็มีเอกสาร คุณจำผู้ติดตามคนแรกของคุณได้ไหม ผู้ติดตามคนที่หนึ่งร้อยล่ะ แล้วผู้ติดตามคนที่ หนึ่งพัน ล่ะ คุณต้องจำได้แน่ๆ และคุณก็ต้องจำผู้ติดตามคนที่ หนึ่งแสน ได้ชัวร์ <laughs> โอ้ ช่องของคุณอย่างไรผู้ชมก็ยังอยู่ และมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเพราะตัวคุณเองและชุมชนที่สร้างขึ้น เรารู้ว่าคุณมีเรื่องราวอีกมากมายที่จะแชร์กับชุมชน และแฟนๆที่กำลังเฝ้ารอให้คุณมอบความบันเทิงที่สนุกสนานยิ่งขึ้น ด้วยความมุ่งมั่นและความสร้างสรรค์ เรารอดูความสำเร็จขั้นต่อไปของคุณอยู่ และคอยให้การสนับสนุนอยู่เสมอ และไม่แน่เมื่อมีผู้ติดตามครบ หนึ่งล้านคนคุณผู้ชม เราจะทำอย่างไรดีให้ช่องเกษตรเล็กๆของเรามีผู้ติดตาม หนึ่งล้านคน เราอาจส่งจดหมายถามคุณว่าคุณจำผู้ติดตามคนที่ หนึ่งแสน ได้ไหมก็เป็นได้ <laughs> ขอแสดงความนับถือเนลโมฮันนะครับน่าจะอ่านถูก YouTube ซี อี โอ ว้าว ด้านหน้าครับทุกคน สวยงามมาก ดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็มีที่แขวนให้เราครับ ด้านหน้าของโล่ก็มีชื่อ Pordoi Organic Farm นะครับ หนึ่งแสนผู้ติดตาม YouTube โอ้โห วันนี้ก็เป็นวันดีครับ ครอบครัวของเราก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน จึงส่งมอบรางวัลนี้ ให้กับทุกๆคนนะครับ ผู้ที่ร่วมเดินทาง วิชาชีพการปลูกผักมาด้วยกัน ขอมอบโล่สวยๆนี้ให้กับทุกคนนะครับ กินนมอยู่กับแม่ก่อนนะ เดี๋ยวพ่อไปคุยกับพี่ๆข้างนอกนะครับ ก็จะเห็นว่าช่วงนี้ผมลงคลิปไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ไปไปมามาโผล่โผล่หายหายนะครับ ก็เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นคุณพ่อนอนน้อยนะครับ ก็ดูจากขอบตาที่ดำคล้ำขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลลูกน้อยนะครับ ก็ในอนาคตนะครับ คุณผู้ชมก็อาจจะเห็นน้องมีเดียมาวิ่งเล่นในสวนหรือว่ามาช่วยคุณพ่อปลูกผัก ซึ่งช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษมากๆเลยนะครับ เป็นทั้งพ่อคนและก็ได้รางวัลอันทรงเกียรติจาก YouTube ซึ่งผมก็ขอมอบให้กับทุกคนอย่างที่ผมพูดไปนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนก็ ไม่มีวันนี้นะครับ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆนะครับ รางวัลนี้จะทำให้ผมมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่า จริงๆแล้วก็ไม่เลยนะครับ ช่องใหญ่ๆช่องที่เป็นความบันเทิงวาไรตี้เนี่ยเขาจะได้ผู้ติดตามเยอะและก็รวดเร็วกว่านี้นะครับ แต่ว่าช่องเกษตรสำหรับผมแล้ว ถือว่ามันมีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ที่คุณผู้ชมได้มอบให้ผม ถึงแม้โล่เงินนี้จะไม่ได้สร้างรายได้ให้เรา แต่มันเป็นเครื่องหมายที่ การันตีในตัวของผมว่า ควรจะทำความดีแบบนี้ต่อไป ความดีในการเป็นผู้ให้การสอนคนปลูกผักก็เหมือนกับการให้อาชีพคนให้ชีวิตคน ผมคิดแบบนี้นะครับ ซึ่งการให้ความรู้ผมถือว่ามันเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับ และหลังจากนี้เราจะมีเนื้อหาในการสอนปลูกผักกันที่เข้มข้นขึ้น เรายังติดค้างกันในเรื่องของการทำดินปลูกนะครับ ปรุงดินอย่างไรให้ต้นไม้แข็งแรงแล้วไม่ต้องมาพ่นน้ำหมักไม่ต้องเติมปุ๋ยเหมือนที่ผมปลูกผักในแปลงเหล่านี้ก็ไม่ได้พ่นฮอร์โมนไม่ได้พ่นอะไรเลย เพียงแต่เราปรุงดินให้สำเร็จเสร็จในคราวเดียวแล้วปลูกผักไปเลยรอเก็บเกี่ยวผลผลิตทุกคนจะต้องทำแบบนั้นได้ครับ และที่สำคัญนะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมไม่ใช่ครูหรือว่าอาจารย์โดยวิชาชีพแต่อย่างไรนะครับ ผมได้คำนำหน้าว่าครูหรือว่าอาจารย์เนี่ยก็ตั้งแต่ที่ผมมาสอนคนปลูกผักเนี่ยนะครับแรกๆเนี่ยผมปฏิเสธเลยว่าอย่าเรียกผมว่าครูว่าอาจารย์เลย เพราะว่าเราไม่ได้เป็นครูจริงๆ ส่วนภรรยาผมนะอันนั้นเป็นครูจริงๆครับ แต่พอเรารู้จักกับผู้ติดตามมากขึ้นมากขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกภาคภูมิใจมากๆที่ทุกคนเชิดชูแล้วก็ให้เกียรตินะครับ ยกย่องว่าเป็นครูคนหนึ่ง แต่เป็นครูสอนปลูกผัก เป็นอาจารย์สอนปลูกผัก เรียกผมว่าอาจารย์วุฒิครูวุฒิจนนานๆเข้าผมก็ยอมรับการยอมรับความเป็นครูนี้ไม่ใช่ว่าจะ รับมาเพื่อที่จะหยิ่งหรือว่าทรนงตัว หรือว่าเป็นผู้เก่งกาจแต่อย่างไรนะครับ การยอมรับคำว่าครูนำหน้านั้น มันทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจและมีเกียรติ แล้วก็ตระหนักอยู่ในตัวตนอยู่ในใจเสมอว่าเราต้องสอนต้องทำให้มันดีที่สุดในฐานะที่หลายๆคนเรียกเราว่าครูหรือว่าอาจารย์ หรือจะเรียกผมว่าอาจารย์ใหญ่ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมกับภรรยาก็ได้บริจาคร่างกายนะครับทำเรื่องบริจาคร่างกายไปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบัตรบริจาคร่างกายนะครับ ไม่ต้องเรียกผมว่าครูอาจารย์ เรียกว่าอาจารย์ใหญ่ไปเลยนะครับ สุดยอดดีนะครับ ทั้งร่างกายทั้งอวัยวะนะครับ ดวงตาอะไรทุกส่วนในร่างกายผมได้ทำเรื่องบริจาคไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อหวังว่า เสียชีวิตไปนะครับ ร่างกายของเรานั้นจะเป็นประโยชน์ต่อ วิชาชีพของแพทย์หมอพยาบาล หรือว่าคนทั่วๆไปที่เขาต้องการดวงตาของเรา ต้องการอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของเรา ผมก็ ยกให้เขาหมดเลยครับ ต้นไม้ที่ตายไปก็ยังเป็นปุ๋ยลงสู่ดินให้ธรรมชาติ สัตว์ในป่าในเขาในน้ำตายไปก็ยังย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ มีคุณค่าและมีประโยชน์บนโลกนี้ ส่วนตัวผมเมื่อยังมีโอกาสมีชีวิตอยู่ ก็ อยากจะถ่ายทอดความรู้เท่าที่มีไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่ง วันนี้อาจจะไม่ใช่แค่ด้านเกษตรกรรม แต่อาจจะเป็นด้านการใช้ชีวิต หรือว่าทำคอนเทนต์ในรูปแบบอื่นๆเพิ่มเติมขึ้น เพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์ต่อผู้คนให้มากๆที่สุด และสุดท้ายเราตายไปแล้วก็ยังเหลือร่างกายของเราให้กับผู้คนได้ไปใช้ประโยชน์ได้อีก เราจะทำความดีจนวินาทีสุดท้ายลมหายใจสุดท้ายของเราครับ ผมก็จะให้ความรู้ผู้คนต่อไป และก็ขายของพวกปุ๋ยพวกอะไรในสวนของที่ผลิตออกมาจำหน่ายให้กับลูกค้าก็จะเป็นของที่มีคุณภาพมีประโยชน์ทั้งสิ้นทั้งนั้นเลยครับ แรกๆสมัยก่อนนะผมจะตอบเองนั่งตอบเองเลย แต่พอเรามาทำช่องที่ให้ความรู้ผู้คนแบบนี้จึงไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่ผมก็ขายของอยู่ผลิตสินค้าด้วยตัวเอง แต่ว่าจะมีน้องแอดมินนะครับ น้องผู้หญิงแอดมินที่คอยตอบลูกค้ารับออเดอร์ลูกค้าอยู่นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมเวลาที่ซื้อสินค้าของฟาร์มเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่หล่อเลี้ยงแค่ตัวผมครอบครัวผมมันยังหล่อเลี้ยงแอดมินน้องแอดมินที่เขาไม่มีงานทำผมรับน้องคนหนึ่งเข้ามาทำงานเป็นแอดมินที่คอยตอบรับออเดอร์นะฮะน้องเขาเดินไม่ได้แล้วก็ไม่มีงานทำเราก็ให้งานตรงนี้เขาทำเพราะว่าเขาสามารถพิมพ์คอมพิวเตอร์ได้ สามารถแชทตอบคุยกับลูกค้าได้เหมือนผู้คนปกติเลย แต่เขาเดินไม่ได้เท่านั้นเอง ถ้าเกิดมีการรับออเดอร์ผิดพลาดประการใดในนามของเจ้าของนะครับ ผมเนี่ยก็ต้อง กราบขออภัยคุณลูกค้าไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ แต่ว่าผมก็จะสอนให้น้องแอดมินทีมงานพัฒนาตัวเองให้เยอะๆให้มากขึ้นนะครับ พอที่จะช่วยตอบปัญหาตอบคำถามหรือว่ารับออเดอร์ของลูกค้าได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ลูกค้าซื้อสินค้านะครับ คุณลูกค้า ได้สร้างประโยชน์ให้กับผู้คนหลายๆคนเลย ผมถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เห็นไหมครับว่าคำว่าเกษตรเนี่ยมันหล่อเลี้ยงผู้คนได้หลายคนเลย สร้างอาชีพให้ตัวผมและสร้างอาชีพให้กับน้องๆแอดมินด้วย เขาก็นำเงินที่ได้จากค่าจ้างนะครับ ส่วนแบ่งจากที่ลูกค้าซื้อของมาเขาก็นำไปหล่อเลี้ยงครอบครัวเขาต่อหนึ่งดีมากๆเลยครับ ผมก็มีคุณแม่เป็นไอดอลครับ คุณแม่เนี่ยจะ สอนลูกเสมอนะครับว่าทำความดีนั้นไม่ต้องรอ จนเรามีเงินมีทองถึงจะ ตอบแทนหรือว่าให้สังคมได้
แม่สอนลูกทุกคนเสมอ การให้การทาน ไม่ต้องรอให้เรารวยทำได้ตลอดเวลา ถ้าเรามีความรู้ก็ให้ความรู้กับคนอื่นไป ถือว่าเราจะได้บุญ ถือว่าเราทำบุญไปในตัวเลย หรือเรามีแค่น้ำใจก็ให้น้ำใจกับเขา เท่านี้ก็เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่แล้ว ขอให้ลูกจงทำความดี รักษาความดี ไว้ตลอดไป ขอให้ลูกมีแต่ความสุข มากๆจ้ะ
สา ธุเอายายทำอะไรเนาะยาย
วันนี้ยายต้มผัก ผักมีครบทุกอย่างเลยในสวนเราจ้ะ
ก็ในสวนเรานั่นแหละ
จ้ะ จะ ตำน้ำพริกปลาทู ให้ลูกชายกินค่ะ
อืมวันนี้ลาปากอีกแล้วครับ
วันนี้จะกินน้ำพริกปลาทูกับต้มผัก เดี๋ยวจะต้มปลาทู อาหารรสเด็ด <laughs> จากฝีมือแม่จ้ะ
เราเด็ดเด็ดมะเขือ เด็ด
<laughs> มีทุกผัก
นี่อืมเด็ดเด็ดผักก็เป็นอาหารรสเด็ด
อาหารรสเด็ด แค่นี้ก็พอแล้วจ้า